คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย เมื่อกี้ทำ100บนไปนะ ลงคลิปไปวันนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ21นะกรกฎาคม ลงสูตรใหม่100บนได้367สถิติ7งวดติดตามชมได้ แต่คลิปนี้จะมาทำ10บนกันสูตรใหม่10บนงวดที่แล้วเราเข้ามานะเข้ามา เนี่ย16กรกฎาคม นี่แผ่นเดิมเรา16กรกฎาคมออกอะไร873 286เนาะ เลข8ใช่ไหมนี่ วิ่ง8 8เข้า10บนเราเข้ามาด้วยนะ นี่2 6 8นี่เข้า3ตัวบนนี่8 6นี่8 2 8 6นี่เข้ามาทั้งคู่เลย2 8 6นะ เรียบร้อยสวยงามนี่2 8 6นี่2 8 6นี่เลข8เลขวิ่งนี่2 8 6นี่8 6 8 2นี่เข้ามา2 8 6หลัก10เลข8เราเข้าแต่ตัวนี้เป็นสูตรใหม่ ตัวนี้เป็นสูตรใหม่ สถิติ7งวดมาฝากกัน งวดต่อไปนี่1สิงหาคม7งวดสถิตินี่ผลการคำนวณ ผลการออกสลาก สูตรตรงไหน103ตัวหน้าครั้งที่1กับ103ตัวหน้าครั้งที่2บวก054คงที่ แค่นั้น103ตัวหน้าครั้งที่1ทั้งงวดที่จะถึงก็คือเลข5 103ตัวหน้าครั้งที่2ก็คือเลข5 5บวก5นี่ได้10บวก054คงที่ สูตรนี้นะ103ตัวหน้าครั้งที่1 103ตัวหน้าครั้งที่2บวก054คงที่ ถอยหลังไป7งวด คำนวณกัน493ออก938 3นี่เข้ามาในตำแหน่ง10บน504 446 4เข้า10บน948 095 9เข้า10บน615 567 6เข้า10บน4งวดละ615 967 6เข้า10บนอ๋อมีแต่615 6กับ5ทั้งนั้นเลย615 258 5เข้า10บนมีแต่เลข6กับเลข5ทั้งนั้นเลยนะ เอา382 286 8เข้า10บน สังเกตดูนะเลข6เลข5เลข6เลข6เลข5เลข6เลขโอ้โห6งวดต่อกันเลยนะ5กับ6เนี่ย เรามาลองดูงวดนี้ ที่จะถึงเนี่ย103ตัวหน้าครั้งที่1เลข5 103ตัวหน้าครั้งที่2เลข5เป็นเลข10เดินหน้า0ได้เลข0 0บวก5ได้5 5บวก4ได้9ปักหลัก10บน ได้เลข0เลข5เลข9รอผลครับ วันที่1 สิงหาคม 63หลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1 103ตัวหน้าครั้งที่2บวก0 5 4คงที่สถิติ7งวด1 สิงหาคมเรียบร้อยครับ ฝากไว้ประมาณนี้เนาะ เพิ่มเติมยังไงก็เข้าไปคุยกันที่ไลน์กรุ๊ป KTV Channel ตรงนี้ Line ID นะ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย